3 อาการที่พบบ่อยที่สุดของมะเร็งปากมดลูก number one ของมะของปากมดลูกคือมีพอสพแล้วเลือดออก คือมะอ่ะมันจะชอบอักเสบเนาะเป็นเนื้อนิ่มๆเฟะๆเละๆแล้วอักเสบอ่ะพออะไรไปโดนมันก็จะเลือดออกง่าย อ่ะแล้วก้อนเนี้ยมันอยู่ในตำแหน่งที่เวลาเรามีพอสพไปอ่ะมันจะโดนพอดี แต่คนส่วนใหญ่ที่มีพอสพแล้วเลือดออกอ่ะไม่ได้เป็นมะหมายถึงอาการที่เจอบ่อยที่สุดของคนที่เป็นมะของปากมดลูกถามว่าอาการอะไรที่เจอบ่อยที่สุดก็คือมีพอสพแล้วเลือดออก แต่ว่าคนส่วนใหญ่ที่มีพอสพแล้วเลือดออกอ่ะส่วนใหญ่นะเป็นอักเสบปากมดลูกอักเสบเป็นติ่งที่ปากมดลูกหรือบางคนก็ถลอกใดๆ เพราะฉะนั้นยังไงก็ตามเลวร้ายที่สุดที่เป็นไปได้ที่ฉันมีพอสพแล้วเลือดออก ก็คือมะเพราะฉะนั้นคุณต้องไปตรวจไงแต่ในทางตรงกันข้ามอีกเช่นเดียวกันนะคะว่า อาการที่เจอบ่อยที่สุดของมะของปากมดลูกอ่ะจริงๆคือไม่มีอาการเพราะว่าส่วนใหญ่เวลามะของปากมดลูกสมมติเวลาเราไปเช็คไปตรวจเรื่อยๆอะค่ะตรวจประจำปีอย่างสม่ำเสมอถูกไหมมันก็จะเจอตั้งแต่เป็น CIN ก็คือระยะก่อนเป็นมะ หรือเป็นมะระยะที่0ซึ่งอีระยะก่อนเป็นมะกับมะระยะที่0อ่ะจะไม่มีอาการแต่ถ้าถามว่าอาการที่เจอบ่อยที่สุดเบอร์1ก็คือมีพอสพแล้วเลือดออกนะคะอาการที่เจอบ่อยที่สุดอันดับที่2ก็คือมีตกขาวไหลเยอะเป็นน้ำ และมีกลิ่นเพราะว่ามะของปากมดลูกอะค่ะมะขึ้นชื่อว่ามะอะมันเป็นสิ่งที่มันยุ่ยยุ่ยเปื่อยๆเพราะมันโตเร็วถูกป่ะพอมันโตเร็วปุ๊บมันก็จะเขาเรียกว่าใช้ภาษาบ้านๆก็ได้ว่ามันเน่า มันก็จะเป็นเหมือนมีก้อนที่มันเน่าอยู่ข้างในช่องคลอด อีก้อนเน่าๆเนี่ยมันก็จะสร้างตกขาวไหลเป็นน้ำหลายๆคนเลยมาหาหมอเพราะว่าบอกว่าเนี่ยหมอช่องคลอดหนูไม่เคยแห้งเลยมันมีตกขาวไหลเป็นน้ำตลอดเวลาแล้วก็มีกลิ่นมากตลอดเวลาบางช่วงก็มีเลือดออกกระปิดกระปอยด้วยหมอพอมาตรวจก็คือเป็นก้อนมะของปากมดลูกนะคะ บางคนก็เข้าใจว่าอ๋อฉันเป็นแบบตกขาวเยอะก็ส่วนใหญ่ก็อักเสบละมั้งเพราะว่าพอไปหาเภสัชกรที่ร้านขายยาทีไรเภสัชกรก็จะแนะนำยาสอดยากินเพื่อฆ่าเชื้อมา ก็แบบสอดก็ไม่เห็นหายไม่เห็นดีขึ้นแต่ก็ยังไม่ยอมมาตรวจเพราะว่าก็เข้าใจว่าไม่มีอะไรเพราะมันเป็นแค่ตกขาวก็เลยไม่ไปตรวจสุดท้ายก็เป็นมะแล้วบางทีถ้ามาตรวจช้าก็อาจจะไม่เจอระยะที่1ด้วยซ้ำเนาะเพราะฉะนั้นอาการที่2ที่เจอได้บ่อยที่สุดก็คือตกขาวไหลเยอะเป็นน้ำร่วมกับมีกลิ่นนะคะและข้อที่3คือปวดท้องหน่วงๆร่วมกับฉี่บ่อยๆฉี่ขัดขัดฉี่รู้สึกไม่สุดประหลาดๆนานๆเพราะว่าอย่างที่เล่าให้ฟังว่าปากมดลูกอะค่ะมันไม่มีเส้นประสาทที่รับความเจ็บปวดเพราะฉะนั้นการที่คุณมีก้อนหรือมีแผลใดๆคือปกติมะของปากมดลูกอะมี2ลักษณะคืออันแรกคือเป็นก้อนยุ่ยๆยื่นออกมา ก้อนยุ่ยๆยื่นออกมากับอีกอันนึงคือเป็นลักษณะเป็นแผล ก้อนจะมีลักษณะ2แบบซึ่งปากมดลูกอะค่ะเวลามีก้อนหรือมีแผลเนี่ยปากมดลูกจะไม่รู้สึกเจ็บอยู่แล้วปากมดลูกจะมีความ